ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง เอ็น ที เอ็น k2 เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพี่ด้วยนะครับ ก็พี่ก็อยากถึง สองหมื่น sub แล้วนะครับ น้องๆ ก็ช่วยๆกันเนาะ เออ วันนี้พี่ก็ไปเจอเว็บอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ เห็นเพื่อนๆพี่ก็ไปสุ่มกันหลายคนเลยเนาะ พี่ก็เลยแบบอยากสุ่มมั่งนะครับ น้องๆ ก็มันชื่อว่า เอออะไรเนี่ย Regent-rare นะครับ น้องๆ ก็ไอเนี่ยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เนี่ย อาร์ จี เนี่ย โอ้โห เหมือนโล่อะไรสักอย่าง ก็เดี๋ยวพี่ก็มาสมัครสมาชิกก่อนนะครับน้องๆ เพราะว่าพี่ยังไม่เคยสมัครเนาะ ยังไม่เคยเข้าเล่นอ่ะ ครั้งแรกเนี่ยอะ Facebook ได้ไหม ก็ลองสมัครไปแล้วเนาะ มันไม่ได้นะครับน้องๆ มันต้องพิมพ์เอา อืม ก็พี่ก็ลิงก์กับ Facebook นะครับน้องๆ แล้วมันลิงก์ไม่ได้เนาะ ไม่รู้ว่าตอนตอนที่พี่สมัครมันเขาไม่ได้หรือเปล่า พี่ก็ไม่รู้น้องๆ ก็ลองกดลิงก์ไปก่อนนะ ถ้ากดไม่ได้ก็สมัครสมัครอย่างพี่เลยเนาะ ก็กรอกแบบชื่อนามสกุลแล้วก็เมลแล้วก็เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสเนาะ อ่ะ ลงทะเบียน อ่า โอเค เข้ามาแล้ว ไหนวะชื่ออยู่ตรงไหนวะ อ๋อ ชื่ออยู่ตรงนี้นะครับน้องๆ ชื่อที่เราสมัครเนาะ ส่วนเครดิตอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเป็นเว็บอื่นมันจะอยู่แถวๆซ้ายมือบนนะครับ ก็ ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะ เครดิตพี่ก็มีศูนย์นะครับ ก็ เออ ต้องเติมเท่าไหร่วะเนี่ย เออ แต่เท่าที่พี่เห็นมานะครับน้องๆ ก็คือเว็บนี้เขามีโปรโมชั่นคูณสองเนาะ ก็ เออ หมดเขตวันไหนวะเนี่ย เออ ก็เหมือนว่าถ้าเราเติมไปห้าร้อยใช่ไหม เราก็จะได้กลับมาพันหนึ่งอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มอ่ะ เออ หมดเขตตรงไหนวะ เอออ๋อ ตรงนี้นะครับน้องๆ นี่นี่โปรโมชั่นเครดิตคูณสองนะครับ ถึงวันที่สามสิบมิถุนาก็คืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดือนนี้นะครับน้องๆ ก็คือจะหมดเขตแล้วเนาะ ก็พี่แนะนำให้น้องๆไปแบบไปเติมทิ้งกันไว้ก่อนอะยังไม่เล่นก็คือไปเติมไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบยังไงอะเงินมันก็ยังอยู่ในระบบอะไม่หายไปไหนอะแต่ถ้ามันหมดเขตแล้วอะเราก็จะเสียเต็มๆเลยเนาะครั้งครั้งนี้ถ้าเราไปเติมแบบเติมหลังหมดเขตไปแล้วอะพี่ว่ารีบไปเติมตอนนี้ก่อนดีกว่านะครับ มีเวลาแค่อาทิตย์เดียวนะครับน้องๆก็ ก็ถ้าใครอยากเติมก็เดี๋ยวพี่จะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไว้แบบบางคนแบบหาเว็บไม่เจอไงเป็นช่องทางในการที่แบบหาเว็บไวขึ้นนะครับน้องๆก็ แต่ถ้าใครไม่มีทุนก็กดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก็พอแล้วเนาะก็ดูพี่เพื่อความบันเทิงนะครับน้องๆก็การสุ่มทุกครั้งมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับน้องๆไม่ไม่ใช่ว่าใครจะได้ตลอดนะครับคลิปเสียพี่ก็มีเยอะแยะเนาะแต่พี่ไม่ได้เอาลงเฉยๆก็เดี๋ยวพี่ไปเติมเงินก่อนแล้วกัน อ่ะพี่ก็น่าเติมเงินหน้าเติมเงินอ่า wallet อ๋อเออสำหรับใครที่แบบว่าหา wallet ตัวเองไม่เจอนะครับน้องๆคลิกตรงนี้ได้เลยเนาะเนี่ยเขามีวิธีการสอนการแบบว่าหา wallet น้องๆเนาะ มันไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วนะครับน้องๆนี่มันอยู่ตรงนี้ในการโอนเงินตรงนี้เนี่ย แล้วก็ วิธีการอื่นๆก็เหมือนเดิมเลยเนาะอย่างที่น้องๆเคยเติมเลยใส่จำนวนเงินหนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพันก็แล้วแต่น้องๆนะครับแล้วก็ใส่จำนวนหนึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยเลขหนึ่งอะ แล้วก็กดยืนยันนะครับน้องๆ แล้วก็ก๊อปลิงก์มาเนาะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เนาะแล้วก็กดเติมเครดิตเลย เครดิตเราก็จะเข้ามาเลยนะครับน้องๆ ก็พี่ก็ไปเติมเงินมาแล้วนะครับน้องๆก็พี่เติมไปแค่หนึ่งร้อยนะครับก็มันได้มาสุสองร้อยนะครับน้องๆก็คือคูณสองมาได้จริงๆนะครับก็ไม่ได้โกงไม่ได้เกรียนพี่เนาะ ก็ หน้าเกมมันไหนวะอันนี้ปะวะ เอาไปไปวะ อ๋อมาแล้ว ก็โอ้โห ไอ้เหี้ยเกมยังเยอะเลย เล่นเกมไหนก่อนดีเนี่ย เออเดี๋ยวขอลองหมุนเครดิตด้วย เผื่อมันปั่นได้ไง จะได้แบบมาปั่นเว็บนี้ตลอด โอ้โหอะไรเนี่ย สุ่มครั้งละสิบเครดิตเออ ค่อยหน้าหมุนหน่อยมันน้อยอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวดูแบบของรางวัลกันดิ เออสองร้อยร้อย เฮ้ยพันหนึ่ง เยอะสุดก็น่าจะเป็นหนึ่งพันนะครับน้องๆก็แต่เกลือมีกี่ช่องวะนะเกลือมีสองเลยเหรอ เอาแล้วมา โอ้ยใจหายเลยคิดว่าโดนเกลียนซะแล้ววงล้อไม่หมุน เฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ย ห้าร้อยเกือบไปแล้ว โอ้โห เฮ้ยแต่ได้กำไรอยู่ได้ได้กำไรมาห้าห้าเครดิตอะ เกือบแล้วถ้าเมื่อกี้ได้ห้าร้อยนะเปลี่ยนเกมเลยเลิกเลย เฮ้ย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 เบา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 โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเลิกแล้วนะ ไม่เล่นแล้วไอ้สัส แม่ง ชักจะไม่ค่อยดีแล้ววะ ไป มามามา เฮ้ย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 เบาเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย แม่ง เหมือนจะหยุดนะไม่ยอมว่ะเฮ้ย ไม่ได้ห้าร้อยไม่เลิกอะ มามามา ล่อตาล่อใจจังเฮ้ยหนึ่งพันโอ้โห อะไรพี่อีกไหลพี่อีก ไม่ไหล อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยแต่แต่หมุนไปกี่ทีแล้วเนี่ยเครดิตไม่เห็นยุบเลยสองร้อยเท่าเดิม ก็ถือว่าไม่เกลือนะ ไปไปไป เฮ้ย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  อ๋อก็ยังชั่วได้กำไร ไป ไปไป เฮ้ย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 แหลก เฮ้ยไหลไปอีก สวย ได้กำไรอีกแล้วโหย ปั่นสักแสนเครดิตดีไหมเนี่ย ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วไปไป เฮ้ยแต่มันได้กำไรอยู่เนี่ย เฮ้ยสวย นั่นไง เอาวะอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเน็ตไม่ดีกันวะ เดี๋ยว กด ไปกดรีหนึ่งครั้ง มีสองร้อยยี่สิบเครดิต บึ้งโอเคไม่หาย ไม่เกรียนเว้ยคิดว่าเน็ตแบบไม่ดีแล้วก็เครดิตหายหมดไม่หายนะครับน้องๆไปหมุนต่อ เอาเฮ้ย เกรียนกูแล้วเนี่ยโอ้โหเหี้ยนึกว่าเกรียนกูแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ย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 สวย เน็ต ยันเช้าซะบ้างเนี่ยถ้าหมุนอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งพันหนึ่งพันโอ้โหเฮ้ยอีกตาหนึ่งพอละ ไปเล่นเกมอื่นดีกว่า เฮ้ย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  เฮ้ยไหลอีกไหลอีกเฮ้ยเฮ้ยไหลอีกไหลอีกโอ้โหเฮ้ยหมดแรง เฮ้ย ได้กำไรมาสี่สิบเครดิตนะเนี่ยจะว่าไป แต่ถ้าใครมีเวลาก็มานั่งหมุนเล่นได้นะครับน้องๆมานั่งปั่นก็ได้นะแต่พี่แบบพี่ว่ามันนานเกินนะ เออเล่นเกมอื่นดีกว่า น้องๆชอบเกมอะไรกันดีวะ เฮ้ย หมุนไอดีแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเลย โอ้โหเฮียเกินไป แต่พี่ขออันนี้ก่อนแล้วกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะขัดใจน้องๆนะคิดว่าจะสุ่มมันร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยอ๋อสองฝั่ง เฮ้ยเดี๋ยวไปดูอันนั้นใหม่ดิอันนั้นหนึ่งร้อยอะ เฮ้ยแต่อยากเล่นหนึ่งร้อยมากกว่านะ โอกาสมันมากกว่าตั้งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะ คือได้แน่ๆอะ เนี่ยมีทุกช่องอะโอ้โห โอ้โหเฮียเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเอ้ยเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เกินไปเฮ้ยแต่มันคูณสองนี่หว่า เติมไปห้าพันก็ก็ได้นะ แต่ถ้าปักธงก็คุ้มแล้วอะเฮ้ยห้าพันบาทก็คุ้มนะดูดูแบบดูไอดีแบบแต่ละไอดีอะ ก็เดี๋ยวขอไปหมุนอันนั้นก่อนแล้วกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแบบถ้ามันออกดีก็พี่จะมาหมุนเกมนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวจะมาเล่นในครบทุกเกมเลยเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ย เออมา ไอดีสุดเฟี้ยว อะไรคือไอดีสุดเฟี้ยววะ เฮ้ยอันนี้หมุนถูกห้าสิบเองหมุนอันนี้เนี่ยไป เอาเฮ้ยโอ้ ตกใจเลย เฮ้ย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 โอ้โหเพชร เฮ้ยมันจะไหลอีกวะ เฮ้ย ไปต่อ จะพอไหมวะเนี่ย เฮ้ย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 โหแรงจังแล้วโห เออ หมดตัวว่ะดูท่าแล้ว ไม่เป็นไร คลิปนี้ไม่ได้ก็จะเอาลงเพราะว่าแบบเสียไปแล้วอะ ไปไปไป เฮ้ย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 โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เก้าสิบเครดิต เฮ้ยครั้งสุดท้ายแล้วนี่หว่าเฮียเฮ้ย เฮ้ย หยุดหยุดโอ้โหเฮีย ไม่ออก โอเค นั่งปั่นเครดิตมาเมื่อกี้นี้ศูนย์เปล่า ไอ้เฮีย ก็พี่ก็ไปเติมมาอีกห้าร้อยบาทเลยนะครับน้องๆก็โหแต่มันได้แบบคูณสองมาเนาะก็เลยเป็นพันนึงเนาะก็ไอ้เหี้ยคลิปนี้ลงทุนไป ก็ ก็กดไลค์พี่ด้วยนะครับน้องๆไป ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่เนาะก็พี่เป็นคนสุ่มอ่ะถ้าน้องๆอยากได้เองก็ไปสุ่มเอาเองนะ เฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ยแต่ได้เพชรก็ยังดีนะมันไม่ใช่เกลือแล้วก็แบบเอาไปเติมได้แล้วเนี่ย แต่ถ้าได้ไอดีมันก็จะดีกว่าไง ไปไปไป โอ้โห เฮ้ย เล่นกูแล้วไป ตึ๊ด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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ออกไปเฮ้ย ไอดีสุดเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกแล้วท่าปักธงอ่ะดูดิเนี่ยโหย เฮ้ย ปักธงนั่งบัลลังก์โห เฮ้ยแต่ก็มันเขาก็ไม่ได้บอกอีกนี่หว่าว่าเป็นท่าปักธงอ่ะคือเราต้องไปลุ้นอีกนี่หว่าเฮีย ทักเพจตรงไหนวะอ๋อตรงนี้เนี่ยทักเพจเพจอยู่ข้างล่างคลิกไปเลย อะไรวะเนี่ย ยินดีด้วยกับลูกค้า เฮ้ย สกาออกว่างั้นน่ะ
Wow.
เสียเวลาติดต่อเลยแล้วกัน เออ ก็พี่ก็ทักเพจไปแล้วนะครับน้องๆเขาก็ขอชื่อผู้ใช้พี่เนาะแล้วก็ขอแบบขอหลักฐานน่ะ ก็กลัวพี่จะเกรียนนะครับน้องๆก็ แอดขอตรวจสอบสักครู่โอเค เดี๋ยวไปรอลุ้นกันอีกทีว่าเราจะได้อะไรกันนะครับน้องๆ ไอ ดีสุดเฟี้ยวมันคืออะไรวะ ก็เพจเขาก็ได้ส่ง Gmail กับรหัสมาให้พี่แล้วนะครับน้องๆก็เชื่อมกับ Facebook เนาะก็เดี๋ยวพี่ก็ขอลองเข้าไปดูดีกว่าว่ามันมีอะไรนะครับว่ามันขึ้นว่าสุดเฟี้ยวอะไรมันเฟี้ยววะ ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับน้องๆก็ ลองไปเล่นกันดูนะครับก็ที่ที่พี่อยากน้องๆไปเติมกันตอนนี้ก็เพราะว่ามันจะหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะครับน้องๆคูณสองอ่ะก็เสียดายนะครับก็ถ้าใครมีเงินก็ เติมไว้สักร้อยนึงอ่ะอย่างน้อยมันก็ได้สองร้อยอ่ะ ก็ไม่เสียเปล่าเนาะมันได้แบบคูณสองได้ฟรีอ่ะถ้าหมดเขตแล้วจะเสียใจนะครับน้องๆก็เดี๋ยวไปดู ไอ ดี กันดีกว่า ก็พี่ก็เข้ามาใน ไอ ดี สุดเฟี้ยวแล้วนะครับน้องๆก็อย่างที่เห็นเลยเนาะหมวก F โอ้โหชุดแรงโคตรเท่นั่นแอคไปอีก ก็ไหนดูดิว่ามีของอะไรแลบ้างนะครับก็โหเยอะอะ แค่หมวก F กับหัวหัวบะวันทองเอ้ยหัวบะวันอันนี้ก็พอแล้ว หัวยักษ์นี่มันแหล่ใช่ไหมเนี่ยหน้ากากยักษ์เนี่ย เออ เท่าที่เห็นสายไฮไลท์เขาก็ใส่แค่เสื้อแรงนั่นเลยพี่รู้อะ กับพวกกางเกงปีกนกอะแค่นั้นเนี่ย เฮ้ยชุด ก็เดี๋ยวไปดูท่าทางกันดีกว่านะครับน้อง เอาไหนวะนี่ไง โอ้โห ก็เทอยู่มีหลายท่าอยู่อะแอคได้หลายท่าอยู่ เฮ้ยกระเป๋าก็ใต้ดำ
Wow.
ก็อย่างอื่นก็เฉยๆอะเฮ้ยแอปบอร์ดสังกะสีนะครับน้องๆอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เดิมๆเฉยๆ ก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์พี่ด้วยนะครับน้อง